แต่ขณะเดียวกันทางซีก แม่การก็คือเมียของเสก
ค่ะ
ก็สุดเหมือนกันนะเธอก็สุดเหมือนกันทันทีที่
อืม ลูกไปฟ้องขอศาลคุ้มครอง
ลูกไปร้อง พึ่งศาลดังนั้นนะครับ
อืม
แม่การเธอก็ตอบโต้
ตอบโต้ ใช้คำว่าตอบโต้ได้เลย
แม่การนี้ลุกขึ้นมาโพสต์ Facebook อัดกลับบรรดาลูกๆทั้งหลาย
16 ข้ออะตอบโต้แบบไล่เรียงได้ 16 ข้อ
10 กี่ครั้งนะ 16 ข้อก็คือแบ่งโพสต์16 ครั้งด้วยกันใช่ไหมฮะ
2 ครั้งค่ะครั้งแรก 15 ข้อ
2 ครั้งใช่ไหมครับ
แล้วก็มาครั้งที่ 2 อีกค่ะ
ครับ ดูตัวอย่างข้อความสุดท้ายดีกว่า
มาครั้งที่ 16 เลย
ครั้งที่ 16แม่การได้โพสต์ภาพตัวเองนั่งคุยอยู่กับลูกเสือ
ค่ะ ตอนเด็กๆโหยังเด็กมากเล็กน้อย
สมัยที่ลูกเสือยังเป็นลูกเสือตัวเล็กๆพร้อมกับโพสต์บรรยายภาพว่า
อันนี้คือข้อ 16 นะคุณดนัย
ครับ
16 กวางเสือไปหาหมอพร้อมแม่สิ จะได้พิสูจน์ว่าใครบ้า แม่จะจัดการขั้นเด็ดขาดแล้วกับทั้ง3คนรวมถึงพวกที่หวังเงินกู กูไม่สนแล้ว กูทำไป
ไม่ใช่ครับ
กูท้าไป
กูท้าไปโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาพรุ่งนี้
สมเด็จ เสือกวางตูไปให้หมดแล้วให้หมอวินิจฉัยเองว่าใครบ้า แล้วเอาเงินมาคืนกูด้วยก่อนที่กูจะแจ้งความจับลูกตัวเองตอนนี้เกือบ30 ล้าน นี่แหละ ไม่อยากอ่านต่อเลยอ่ะ
อีหลอน อีบ้า คนนี้แปลกนะ หลอนยังไงวะ ลูกพูดถึงแม่ว่าหลอน แล้วก็บ้าก็คงไม่ได้เรียกอีหรอก
แล้วเรียกอีอ่ะ อืม อืม
ก็คงหลอนก็คงบ้าอะไรประมาณนั้นอยากให้ศาลเอาตัวไปตรวจทางจิตเวช
อืม ค่ะ
แม่การก็โพสต์สวนกลับ อีหลอนอีบ้าคนนี้แปลกนะ หลอนยังไงวะหาเงินเลี้ยงครอบครัวได้เดือนเป็นล้านแปลกจัง
แปลกจัง แล้วก็จบตอนท้ายแบบนี้เลยนะ เปิดเองจบให้สวยนะ บอกก่อน แฮชแท็กใจดีได้ใจร้ายเป็น แล้วก็แฮชแท็กต่อ โง่อะไรขนาดนี้ หลงคำยุแย่คนอื่นทำร้ายแม่ตัวเอง เจ็บปวดนะ เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนด้วยนะ เป็นเรื่องภายในครอบครัว
เราหยิบฉวยเอาข่าวนี้มาเล่าสู่กันฟัง จะสังเกตนะครับเราไม่ได้นำเสนอในมิติของข่าวบันเทิงนะ
ค่ะ
เราไม่ได้นำเสนอในมิติของข่าวดารานะ
อืม
เรานำเสนอในมิติของข่าวสังคม
ใช่ค่ะเป็นหนึ่งกรณีศึกษา
มันเป็น กรณีศึกษามันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับครอบครัวผู้มีชื่อเสียงครอบครัวหนึ่ง
ค่ะ
ไอ้ความมั่งคั่ง
ไม่ต้องพูดถึง
ไม่ต้องพูดถึงอะมีอยู่แล้ว
มันไม่ได้เป็นปัญหาหรอกเรื่องเงิน
ขนาดถูกแทะไปเยอะยังเหลืออีกเยอะแล้วก็เติมมาได้เรื่อยๆนะครับในความเป็นเสกนะ
ค่ะ
เศร้าใจจังเลย
เป็นกรณีศึกษาหรือจะหาทางออกยังไง อยากจะยังไงความเป็นครอบครัวนะ ก็อยากจะให้มีทางออกที่สวยๆนะ พูดตรงๆนะ สามารถที่จะคุยกันได้ ปรับความเข้าใจกันได้